ไม่ต้องมาแล้วหมดแล้ว
หมดแล้ว
ร้านยีตือเขาหลอกประชาชน
ไม่ต้องมาแล้วนะ ของหมดไปแล้ว
organize จัดได้ยิ่งใหญ่มีผู้เป็นร้อย ดอกไก่มีไม่พอกระเทย
เปิดสี่ทุ่มเก้านาทีสี่ทุ่มเก้านาทีของหมด แล้วทีมชุดของงานเนี่ยมันมีงานขาวดำ
ผ้ากันเปื้อนสีสีให้กูหน่อยก็ไม่ได้แล้วแขกมาก็ดำกันหมดของหมดแล้วเนี่ย
อ่าให้หน่อย ดำหมดคิดว่ากระเทยตายกระเทยเผา
จานนี่เหมือนมาจากวัด
นี่งานนี่
เอ
นิดนึงเออมีทางมีท่า
อ บอกเขาก่อนว่าหมดแล้วไม่ต้องมาเดี๋ยวเขามาอีก
โอเคค่ะ ขอคิดเงินนะคะ โอเคเก้าสิบสี่สี่สิบสามสิบยี่สองหกแสนนี่ค่ะทั้งหมดคือหกสิบหกล้านค่ะ
จบ
เอาล่างแม่ไปถวาย ปิดแล้วไม่ต้องมาแล้วนะด่าว่าตอแหล
มันหมดแล้วอะ
เงินฟาดฟาดฟาดอีกนางคนเนี้ยพี่เบลขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณครับป้าขอบคุณนะคะป้า
ให้เขาทานก่อน
โต๊ะคนต่างชาติที่เขาเพิ่งมาถึงเขาบอกว่ามาครั้งแรกที่เมืองไทย มาได้สี่ชั่วโมงเลยบอกเลี้ยง
เออเลิศ
เลี้ยงเขาเราเป็น
แล้วครั้งหน้า พวกมึงก็บอกว่ามากรุงเทพครั้งแรกนะ
ซอฟต์พาวเวอร์ ซอฟต์พาวเวอร์ ต้อนรับ Welcome to Thailand.